สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลวันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก100ถ้วยนะคะ แล้วก็ของพี่อิสระต่างหากอีก20ถ้วยเป็น120ถ้วยนะคะ FC วันนี้นางรำก็ได้อิ่มท้องก่อนกลับบ้านทุกคนเลยนะคะ อิ่มท้องก่อนกลับบ้านทุกคนเลย นางรำก็ได้มาทานก๋วยเตี๋ยวก่อนกลับบ้านเนาะ
แล้วเดี๋ยวคนสิกีดหมูคนสะก่อนข้าง
อร่อยไหมคะแม่
ง่ายจะด่า
แซ่บบ่
ค่ะแซ่บค่ะ
มื้อหลังกลับมากินใหม่
น้ำก็บ่เหลือ
แซ่บบ่
ป้าได้แล้ววะ
นางรำก็ได้อิ่มท้องนะคะ
นั่นดิ ใส่
แม่ผู้ใหญ่มาแล้วนะคะ คุณลุงก็กินแล้วนะคะ อันส่วนนั้นมันห่อนค่ะเป็นผ้าไหมค่ะ มันเป็นผ้าไหมนะค่ะบ่เปลี่ยนข่อยกับใจขาด
ย่องว่างามอยู่เนาะมื้อเช้านี่
เปลี่ยนอะไรแม่เพราะว่ามันฮ้อน ผ้าไหมมันใส่มันฮ้อน ผ้าไหมใส่หน้าหนาวฮะ
ไปได้เพราะเพิ่นเด้ยังว่าอยู่มื้อเช้านี่เหลียวเบิ่งเพิ่นน่ะ งามแหม
อันนี้ใส่ให้มันสบายอันนี้สบายโตอันนั้นมันฮ้อน อันนั้นใส่สาบสวยใส่แป๊บหนึ่งเดียวก็ถอดท่าน
ย่องอยู่มื้อเช้านี่เฮ้ยว่าคนคืองาม
ไปงาน3 เดือนงามเลยบ่ ไปบาท3 เดือนงามมากบ่ อ้วนขึ้นถึง3 กิโลเด้อสิบอกไง
ตอนนี้ละสวย
อ้วนขึ้น3 โลแต่ว่าหนานบ่ขึ้นนะแม่ หนามันบ่ขึ้น หนามันนอนบ่อิ่ม สินอนเอาหัวหอยคือข้างข้าวอยู่ ให้มันลงหัวให้มันลงแก้ม มันจะสิตึงเนาะ ข่อยก็ว่าเอาไปอีหลีข่อยบอก FC เสมอข่อยว่าข่อยจะนอนหัวหอยคือข้างข้าวก่อน <laughs> อาขาสีฟ้าหัวสีดิน อร่อยอร่อยจนไหนเห็นไหม
เป็นไงบ้างคะคุณแม่ แซ่บ
คุณแม่บอกว่าอร่อย ย่างเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
มันฮ้อนลูก ว่าไงคนสวย สวัสดีค่ะลูก โอ้ยน้องปิมสวยตลอดเลยนะคะ อ้วนแข่งยายใช่ไหมนี่ รู้สึกว่าแข่งยายนะเนี่ย แก้มบอกแข่งยายแล้ว ก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวสมพรปากเครื่องปรุงไม่อั้นนะคะ อร่อยไหม
นี่แล้วผมจะได้กินนี่ละนี่นั่งพา8 รอบแล้ว เออแซ่บแซ่บ้แซ่บ
โอ แซ่บเลยบ่โอ้โห ลองชิมดูก่อนสิเอาชิมให้ดูหน่อย
กินได้ไปยกสลาซวยนี่
โอ้
แซ่บปานผ้าที่ปีน
โอ้โห
อ้นกลับก่อนนะ
เบื้องหลังนะคะนี่ เบื้องหลัง
ได้หรอ
ตีถ่าแล้ว
คนทำโอ้โห ดูนะคะ
มาตีเนาะ
แม่ค้านะคะ
แม่ค้าก็สวย ลูกค้าก็เยอะ อร่อยด้วย เอา ไม่ลืมละ
น่ากิน บางคนก็เตรียมแล้ว
ตีถุงแล้วค่ะ
ตีถุงถาก
รอเบิ้ลสองค่ะ
รอบ้านสอง ตามสบาย
รอบสองบอก รอบสองค่ะ
เอาใส่ถุงไปงั้นแหละ
รอบสองเอ้ยน้องตี
ไหนเครื่องปรุงให้ดูเครื่องปรุงหน่อย แม่ไอ้ไข่ซองแน่
จ้ะ เดี๋ยวซองเครื่องปรุงแล้วซอง
โอ้โหน่ากินมากเลย FC
เลย
ดูคนทำนะคะ นี่แม่ค้าหน้าหวานนะคะ
แม่ค้าก็สวย ยิ้มหน่อยค่ะ
ปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ นี่นะคะ
แม่ค้าก็สวยอร่อยก็อร่อยค่ะ
แม่ค้าช่อง YouTube ช่อง YouTube อะไรคะ
อู้แม่น้องหมิวค่ะ
เหรอคะ โอ้ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่ละคะ
โอ้ลืม มันหลาย
มันเยอะเกิน 50,000 ละมั้ง
ยังไม่ถึง
40,000 มานั้นแหละ
ได้แล้ว
น่าทานมากเลยนะคะ ตอนนี้ยายก็รอบะหมี่เหลือง
ยายจะสุดแล้วมือนี่ค่ะ
ชุดที่สอง อันนั้นมันฮ้อน มันอยู่บ่ได้ ใจสิขาด
นั่นแน่
ผ้าไหมใส่แดดไม่ได้ มันร้อน
ได้สอนบ่
รอกินบะหมี่นะคะ
เดี๋ยวมันมีแต่สอน
คนสวย
จ้า
บะหมี่
หยิบใส่ถุง เอาไล่ตามเส้นไป คู่ละบ่
ถ้ามันร้อนน้ำใส่ เดี๋ยวกินยังก็ได้จ้ะ ฮะ ถ้างั้น คอยนี่ได้ไหม
อะไรยาย เขาต่อแถว อะไรจ้ายาย ต่อแถวนะจ๊ะ
กินไปเลย มาส่องคนสวยก่อน
ได้แบบนี้ซุมื้อเด้
ได้ซุมื้อ แม่ก็มากินซุมื้อเด้อ
แม่สิอยู่นี่ล่ะ
เออ
แม่บ่ไปไส เดี๋ยวจะพาลูกมาทานอยู่ อร่อย ไอ้จิ๋วมันว่ามันจะแวะออกมานี่ แต่บางมื้อก็บ่มากับเพิ่นก็บ่เฮ็ด แม่น
เป็นเฮ็ดเป็น
10 คน 10 คน บางมื้อก็ออกมากับมีเห็น
จ้า
เอาฮ้อนเฮาจะบ่เคย 10 คน
ออกมากิน เอากันนี่เนี่ย นับรวม นับรวมในแถวนี่แหละ
กินอะไรยังนี่
กินแล้วค่ะ
กินแล้วก็บ่ให้คนกิน
นี่แหละที่แถวนี่แหละ
ไม่ใช่แกกินแล้ว อันนี้จะเอา
อันนี้กินแล้วทั้งหมด
เบิ้ลสอง
แล้วจะ
เอารอบสองบ่ เอา
ค่ะ ส่วนมากจะกิน
ยายจะกินก๋วยเตี๋ยวสมพรปากเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า สมพรปาก อร่อย อร่อยนะคะ FC นี่นะคะ